ออกจากสังกัดใหญ่มาดูแลตัวเองพักใหญ่สำหรับสาวกิ๊กรุ่งนภาที่งานนี้ถูกขาเมาส์เมาว่าที่ต้องเดินคนละเส้นทางกับต้นสังกัดเดิมอย่าง topline music เป็นเพราะมีปัญหากันจริงไหมคะ
ไม่เลยค่ะ กิ๊กกับนายห้างนี่คือกิ๊กยังเคารพคุณพ่อในห้างอยู่ค่ะ แล้วก็กิ๊กก็ไปหาคุณพ่อในห้างนะคะ เร็วๆนี้ก็ไปหามานะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ปกติดีไม่ได้มีปัญหาหรือว่าอะไรแตกหักกันเลย ที่ออกมาก็หนึ่งกิ๊กอยากลองทำงานอิสระดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไง อยากลองแบบถ้าออกมาแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มันก็ท้าทายดีค่ะ จากแต่ก่อนมีคนนั้นคนนี้ทำให้ มีคนนี้คิดช่วย คนนั้นคิดช่วย แต่ทุกวันนี้ก็มีคนคิดช่วยอยู่ค่ะ แต่ว่าหลักๆเลยก็เป็นเราที่เราออกอยากออกมาเองคืออยาก อยากจะทำอะไรที่มันเป็นเรามากขึ้น มากขึ้นแค่นั้นเอง แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นเราอยู่ค่ะ แต่ว่าตัวนี้คืออยากเป็นมากขึ้น อยากเป็นกิ๊กรุ่งนภาที่มันเป็นเรามากขึ้น แค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้มีปัญหานะคะ ไม่ได้มีปัญหากันเลยค่ะ ยังรักคุณพ่อในห้างเหมือนเดิม รักมากๆด้วยค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง